ครับจากบูธแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาบูธที่ 2 กันนะครับ
บ้านไข่ผำ by ThaiWolffia ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะก็ยกทัพผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น Wolffia Spice นะคะ มี 4 รสชาตินะคะ มีอกไก่ไม่เผ็ด เห็ดวีแกน อกไก่เผ็ด หรือว่าจะเป็นไข่ผำคั่วเคยหอมค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเบเกอรี่ที่เป็น superfood มีคุกกี้ธัญพืชไข่ผำตัวนี้เป็นพายผีเสื้อไข่ผำส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ต choc chip ไข่ผำค่ะ เรายังมีตัวนี้ค่ะ เป็นสำหรับคุณแม่บ้านครอบครัวนะคะ แนะนำเลยบะหมี่ไข่ผำอบแห้งค่ะเวลฟาซีรีส์ค่ะ คือผงชงดื่มของเราที่มีมาทั้งหมด 3 สูตรค่ะ ไข่ผำเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็น superfood เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะคะ เป็นพืชชนิดเดียวที่มี B12 ซึ่งบำรุงระบบประสาทสมองระบบเลือด
ผมไม่ต้องสัมภาษณ์ไม่ต้องพูด ไม่ต้องอะไรเลย ตอนแรกว่าจะถามแล้วว่าไข่ผำคืออะไร
อ๋อ
แต่ว่ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปิดท้ายด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคได้ครับขอบคุณครับ